โครงงานควบคุมอุณหภูมิห้องเย็นนะครับ ห้องเย็น ก็สามารถจะแช่อย่างเช่นเครื่องในไก่หรือว่าผลิตภัณฑ์อาหารนะครับ ทำอย่างไรเราจะควบคุมห้องเย็นเนี่ย ให้มันกินไฟในช่วงกลางวันให้ได้มากที่สุดก็คือกลางวันเนี่ยเราจะใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์แล้วตอนกลางคืนเนี่ยเราจะ ไม่ใช้ไฟหรือว่าใช้ไฟให้น้อยที่สุดเพราะนั้นเนี่ยมันต้องมีระบบกักเก็บความเย็นไว้ตอนกลางวันนะฮะอาจจะในรูปของน้ำแข็ง นะฮะโดยทั่วไป เราจะเก็บพลังงานไว้ในแบตเตอรี่นะฮะหรือว่าเก็บไว้ในโรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็เอามาปล่อยน้ำตอนกลางคืนเพื่อจะผลิตกระแสไฟฟ้านะฮะแต่นี้มันมีวิธีการอย่างอื่นที่สามารถจะลดการใช้ไฟในช่วงกลางคืนได้เพราะว่ากลางคืนเนี่ยต่อไปค่าไฟมันจะแพงนะฮะเพราะว่าเราจะไม่ใช้เชื้อเพลิงจากฟอสซิลพวก ถ่านหินพวกน้ำมันพวกแก๊สเนี่ยครับเราจะ